สวัสดีค่ะแม่ตุ๊กนะคะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆนะคะ มาที่นี่ค่ะ ตลาดนัดชุมชน ซึ่งตลาดนัดบ้านแม่ตุ๊กก็จะเป็นหลาย ๆตำบลมารวมกันนะคะ วันนี้มาตำบลวังยางตำบลบ้านแม่ตุ๊กเอง เรามีเงิน100 บาทเราจะไปซื้ออะไรได้บ้าง มาซื้อของกินกันว่า100 บาทมันจะได้อะไรไปไหม เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว100 บาทเป็นอะไรที่ซื้อแล้วได้ของกินค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ณเวลานี้ของอะไรมันก็แพงไปหมด เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะได้อะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะนะคะ ที่เขาเข้ามากัน แต่ก่อนหน้านี้ ก็มีคนเข้ามาเยอะนะ ช่วงนี้ก็หลังจากคนที่เขาไปไร่ไปนามาเนาะ ที่เข้ามาเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ มีก็จะมีผักพื้นบ้านด้วยนะคะของคุณป้าเขาเห็นไหมคะ นี่ค่ะสดๆเลยนะคะ ส่วนนู้นก็เป็นขนมหวาน ขนมหวานอันนู้นอร่อยเดี๋ยวมาซื้อให้ลูกถุงหนึ่งค่ะแต่ลืมไปว่าลูกไม่ได้นอน ลูกไม่ได้นอนนะคะไปนอนบ้านยาย ไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวเห็นไหมคะ เราเข้าไปดูตรงตลาดสดเลยค่ะ นะคะ นี่เราจะซื้ออะไรไปเรามี100 บาทเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลย นี่ไก่ต้มน้ำปลานะคะ น่าทานน่าทานมากเลย ผักสดค่ะ กินอะไร โอ้โหดูผักค่ะผัก ยอดผัก นี่ของพื้นบ้านของเรานะคะ กินหนังนะ ไก่ดำ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวแม่ตุ๊กก็จะไปซื้ออะไรกินไม่รู้อ่ะเพราะว่าคงจะไปซื้อแค่ผักค่ะเพราะแม่ตุ๊กอยากกินผัก อุ้ยไข่มดแดง มาดูค่ะผักหวานเริ่มออกเยอะแล้วนะคะ ป๊าดผักหวาน มีลูกผักหวานก็มีนะเห็นไหม สาว ไข่มดนึกถึงว่า
หวาน
แกง เห็ดก็มีคู่กันไปเลยค่ะ อันนี้เป็นเห็ดกระด้าง
ขายยังไงเห็นยังไง
เห็ดกระด้าง
อันนี้20อันนี้เอา
ไปต่อค่ะ
กิมจูจ้า
ฝรั่งกิมจู ผิวสวยมากเลยค่ะ ผิวสวย โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าปลาไหลนะคะปลา อย่างใหญ่เลย เดินท่อนกลางค่ะ เดินท่อนกลาง ขายดีเปล่า
จะกินอะไรเนาะ
ทุกยังไม่รู้เลยเนี่ย ยังไม่รู้เลย อันนี้น้าเข้ามาขาย อันนี้เป็นผักของน้าเองนะคะ
ใหญ่ต้นเลยลูก
ฮะ
ใหญ่ต้น
ข้าวโพดถุงเท่าไหร่ยาย
20 บาทหนู
อยากกินข้าวโพดอะค่ะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะเอาให้ตุกทุ่งหนึ่ง
เอาข้าวพวกไม่ใหญ่50 บาทน้อย
ฮะ
เอาข้าวพวกไม่ใหญ่เอา50 บาท
โอ้ย จะไปกินคนเดียวยังไงลูกไปนอนอยู่บ้านแม่บ้านแล้วกินผู้เดียวนึง กินคนเดียวนะคะ เราจะมาดูอันนี้20 บาทนะคะ
แค่นี้
เอาถุงเดียว ไม่ต้องมัดไม่ต้องใส่ถุงหรอก เอาอย่างนี้แหละอ่ะ
มากินคนเดียว คนอื่นไม่ให้กิน
ลูก เขาบอกกินกัน มีแต่ตุกแล้วแหละ ส่วนมากลูกก็ไม่ค่อยกิน แอนดี้ก็บอกกิน
เออ บ่กินเลยสิ
ฝรั่งมากินไปได้
เพิ่นกินแต่อันข้าวโพดหวาน ชาวต่างชาตินะคะ กินแต่ข้าวโพดหวานกันนะข้าวโพดข้าวเหนียวไม่รู้จักค่ะ นี่ อันนี้ตา
สุดกับเหนียวใหญ่ ยังไม่ก้มนะ
นี่ค่ะ เรามีบัตเจ็ต100 บาท เหลือมา80
ตุ๊กอันนี้ไปกินเลย
มาลัดอยู่นี่ดีจังว่าดีหัวตาดีจังด้วยเนี่ย
แมน
ไปกินจะพุ่งนะพี่ปัง
จากบาท
บจากบ้านอะเอาไปลูก นาเก็บมานาเสียดายมันย่านมันลุน มันน่าเก็บอยู่
มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ส่วน ลูกยัง มันว่าแกดียา
เพื่อนๆดูนะคะน้าให้น้าบอกว่า เนี่ย นะคะการ
มันแกดียาลูกดีจ้ามันย่านมันลุน
โอ้ การอยู่แบบชุมชนของเรานะคะ มีเหลือกินก็แบ่งขายเหลือขายก็แบ่งกันกินนะคะ นี่ค่ะ ไปกันแล้วค่ะ ร้อนมันแก่ช่วงสงกรานต์ก็แก่ดอกมั้ง
เอามันลุนเนี่ยว่ามันอีลุนเบิด
แมงวันทองเต้
บอ
มันฮ้อนมันบ่ได้น้ำ น้าได้ใส่น้ำบ่ นะ
ไม่ใช่ ไม่มีเวลา
เวนเรื่องลั่น
หนูฝรั่งมันบอกกินข้าวโพดนะ
บ่
กินที่บ้าน
แกกินแต่ข้าวโพดหวาน ไม่ยาย อันนี้ก็เป็นผักชีลาวนะคะผักชีลาวนี่อัน ปลูกเองเหรอ เอาผักชีลาวให้หนูหน่อย1 กรัมนะคะ1 กรัมค่ะ เดี๋ยวตัวเอานี้ใส่ในถุงก่อน บอเอ็นดี้บ่กินเหรอ จ้ะบ่กิน เราซื้อผักชีลาวไป เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ โอ้ยจะบาทเนี้ย โอ้ยเห็นไหมคะยายให้มาอีกแล้ว100 บาท <laughs> แต่ละสองเจ้าแล้วนะคะ เหลือกินก็ขายเหลือขายก็กิน ล่าซื้ออย่างนี้เลย นี่ขอบคุณค่ะยาย <laughs> อีล่ารถมอไซค์มา ไปกันค่ะอุ้ย อันนี้คือตลาดนัดชุมชนนะโอ้ ได้แล้วค่ะ โอ้ยมันกามหวานนี้แม่กระโมก
ข้าวเหนียวละกล่องหนึ่ง
อันนี้เป็นตลาดนัดชุมชนนะก็จะเห็น ในบ้านชาวบ้านนะมาขายผักขายอะไรเงี้ยค่ะบางเจ้าก็รับมาด้วยผสมกับ ขายเองด้วยนะคะ นี่ผักกูด นี่ก็มีผักกูด โอ้ตรงนู้นก็มีไก่ด้วยนะคะ แม่ตุ๊กก็อยากกิน กับข้าววันนี้มันแม่ตุ๊กได้ของกิน ไป ข้าวน่าทานเลยเนี่ย ปลาร้าส้มตำ
กับข้าว20 บาทเลยนะคะ20 บาทเลยจ้ามีน้ำ
หมดแล้ว โอ้ขายดีมาก หมดแล้ว
ตั้งแต่บ่ายโมง
เราอย่างบอกกลับบอกไข่น้ำสิเนาะเอามาเลยเดี๋ยวเนาะ น้ำก็ไม่ห้องน้ำบ่ โอ้ยกะว่าเราอย่างบอกกลับก็พอไข่น้ำโต เมน เห็นไหมคะตลาดชุมชนของเรานะคะมีทุกอย่างจริงๆค่ะ อีกแล้ว หมดไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านกลับออกไปข้างนอกนะ ไปกันค่ะ ขนมก็มีขนมก็มีนะคะขนม ไปแล้ว YouTube อันนี้เพื่อนทาง Facebook นะคะ สอบถามก่อน รายได้เป็นไงบ้าง ใน Facebook โอเคไหม
โอเคอยู่นะ
โอเคอยู่นะเห็นไหม ถ้าคนทำได้ก็ทำได้ คนทำไม่ได้ก็คือล้มเลิกกันไปค่อนข้างที่จะเยอะ อันนี้ตุ๊กไม่ลงสักอาทิตย์หนึ่งแล้วตุ๊กจะลองดูด้วย ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็ตอนนี้ตุ๊กไปลงที่ YouTube เป็นส่วนมาก สร้างรายได้ได้ ไปละ อันนี้ไก่พี่เขานะคะ พี่เขาก็ทำฝั่งสีฟ้านะ บางคนทำได้ก็ได้นะ บางคนทำไม่ได้ก็ไม่ผ่านนะ ผ่านแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยทำไม่ได้ก็คือรายได้นะ ผ่านขั้นตอนการสร้างรายได้ แต่ว่ายังเหลือตังค์เว้ยนะคะเหลือตังค์เหลือตังค์ไปต่อ เรามาได้ไง หมดไปเท่าไหร่ 20 30โอ้ หมดไป30 บาท ได้มาเต็มมือเลยค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ การอยู่แบบชนบทบ้านนอกเรา เห็นไหมคะ ว่าจะมาต่อแม่ค้าไม่ได้ต่อเลยอ่ะ ให้กินฟรีเฉยเลยนะคะ ส่วนมากเขาจะมาเนี่ยก็จะเป็นคนในตำบลเนาะ ก็จะรู้จักกัน โอ้ร้านนี้ขายดีนะคะ หมดแล้ว ร้านนี้ขายดี ลืมตัวลูกไม่อยู่นะ ไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่าแม่จะซื้อวันนี้ไป ว่าเอาตังมา100 บาทก็เหลือกลับไปนะคะ มันไม่รู้ว่าจะกินอะไรอ่ะ ส่วนมากก็จะเป็นหุยมาดูกล้วย กล้วย มีข้าวโพดด้วยนะ ข้าวโพดอันนั้นคือข้าวโพดอะไร ข้าวโพดหวาน เอาไปมันก็กลัวจะไม่สดนะคะ นะคะ ไปกันค่ะ100 บาทเหลือนะคะ อันนี้เรามีหมูมีไก่อยู่ที่บ้านแล้วเรามาซื้อดูนะคะ นี่ค่ะนะคะ ไปกันค่ะ ทุกท่านขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ 11 นาที